เมื่อ2 วันที่แล้วก็ได้ทำการสั่งซื้อ เบี้ยเพาะชำของ บ้านสวนนะครับออนไลน์ สั่งซื้อต้นกระท่อมพันธุ์ก้านแดงนะครับเขาก็ส่งมาให้พออีก2 วันพอ2 วันมาถึงเลย ก็ จัดส่งรวดเร็วมากนะครับ ทั้งบริษัทแฟลชจัดส่งเขาก็รวดเร็วทันใจนะครับ2 วันมาถึงมาจากภาคใต้นะครับเนี่ยมาถึงชลบุรีเนี่ย2 วันเองนะครับ ถึงเลย นะครับ100 กว่าบาทเอง5 ต้นมาทดลองปลูกดูนะครับ แกะดูข้างในนะครับ ก็คือ นี่นะครับ มีการแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ ไม่บุบไม่ยุบนะครับ หุ้มแก้วมาอย่างดีเลยนะครับใส่แก้วมา2 ลูก แก้ว2 ลูกแก้วยาวนะครับพอกัน ก็ต้นหนึ่งก็ประมาณ1 ฟุตได้นะครับ เป็นนี่เป็นพันธุ์กระท่อมพันธุ์ก้านแดงของแท้เลยนะครับ เขาก็ส่งมาให้ก็ขอบคุณมากของแท้นะครับ แล้วก็มาทดลองปลูกดูก็ถือว่าโอเคนะครับ